การเลี่ยงเป็นทหารของคนไทยในอดีต เหตุมองทหารเกณฑ์เป็นกลุ่มคนที่เลวทราม ขอขอบคุณข้อมูลจากศิลปวัฒนธรรม ทหารเกณฑ์และการเกณฑ์ทหารในยุคจารีตหรือรัฐโบราณของไทย คือการรวบรวมไพร่มาเป็นแรงงานให้กองทัพ ไม่มีระบบทหารอาชีพ ในอดีตไพร่จะมีสังกัดขุนนางหรือเจ้านายของตนเอง ราชสำนักไม่ได้ควบคุมไพร่เหล่านี้โดยตรง แต่ควบคุมผ่านขุนนางอีกทอดหนึ่ง โดยขุนนางจะมีพันธะในการอุปถัมภ์ไพร่ในสังกัด ดูแลเกี่ยวกับการคดีความอันเกิดแก่ไพร่ รวมถึงจัดการสะสางความเดือดร้อนทั้งหลายของไพร่ แลกกับไพร่จะถูกขุนนางเรียกไปใช้แรงงานตามรูปแบบความสัมพันธ์ในระบบศักดินาสวามิภักดิ์ ความสัมพันธ์ระหว่างขุนนางกับไพร่ คือหลักในการเกณฑ์ทหารของรัฐไทยตั้งแต่สมัยอยุธยาเรื่อยมาจนกรุงรัตนโกสินทร์ ก่อนการยกเลิกระบบไพร่ทาสในสมัยรัชกาลที่ห้า หลักการเกณฑ์แรงงานไพร่แต่เดิมนั้นกำหนดว่าชายที่มีอายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปี มีหน้าที่รับราชการ ต้องมาเข้าทะเบียนที่กรมพระสุรัสวดี หน่วยงานหลักในการกำกับดูแลการเกณฑ์ไพร่พล เจ้าพนักงานหรือสัสดีจะสักที่ท้องแขนหรือหลังมือของไพร่ เพื่อระบุตัวตนว่าเป็นคนในสังกัดกรมกองใด เรียกว่าการสักเลข หรือเกณฑ์เลข หลังจากสักเลข ไพร่ผู้นั้นจะได้สังกัดและกำหนดรับราชการต่างๆ เช่น ไพร่ที่อยู่หัวเมืองชั้นในตั้งแต่ชัยนาททางทิศเหนือ ถึงเพชรบุรีทางทิศใต้ และปราจีนบุรีกับฉะเชิงเทราทางทิศตะวันออก ถึงราชบุรีทางตะวันตก ไพร่ในสังกัดหัวเมืองเหล่านี้จะเข้ามารับราชการที่กรุงเทพปีละหนึ่งรอบเป็นเวลาสองเดือน โดยปกติแล้วไพร่ในสังกัดหัวเมืองชั้นนอกจะขึ้นตรงต่อขุนนางในหัวเมืองนั้นๆ มีหน้าที่รับราชการปีละหนึ่งรอบเช่นกัน ระยะเวลาแตกต่างกันไปในแต่ละกรมกอง อย่างไรก็ตาม การสักเลขในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์จะกระทำอย่างเข้มงวดในเขตราชธานี หรือกรุงเทพมหานคร และหัวเมืองชั้นในเท่านั้น จึงมีไพร่อีกจำนวนมากในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่ถูกเกณฑ์มารับราชการ ตั้งแต่ปลายสมัยอยุธยาเป็นต้นมา ราชสำนักได้กำหนดวิธีการผัดผ่อนการเกณฑ์ทหาร โดยไพร่ต้องจ่ายเงินให้แก่ขุนนางที่ต้องสังกัด เพื่อแลกกับการไม่ต้องรับราชการทหาร วิธีการนี้ปรากฏในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เช่นกัน ยกตัวอย่าง ไพร่หลวงในสมัยรัชกาลที่ห้า ต้องจ่ายเงิน เก้าถึงสิบสอง บาทต่อปี แทนการถูกเกณฑ์แรงงาน เจ้ากรมปลัดกรมต่างๆ ที่ไพร่สังกัดจะเก็บเงินเหล่านี้ส่งไปยังกรมพระสุรัสวดี พร้อมแบ่งส่วนหนึ่งให้แก่เจ้ากรมปลัดและนายกองในหมวดทั้งหลาย ในฐานะผู้ควบคุมไพร่เหล่านั้น ด้วยวิธีนี้ไพร่จำนวนไม่น้อยจึงยอมเสียเงินแทนการถูกรับถูกเกณฑ์ทหาร เมื่อไพร่ที่มีกำลังทรัพย์สามารถจ่ายเงินแทนการเข้ารับราชการทหารได้ ไพร่ที่ไม่ได้จ่ายเงินแก่ราชการและถูกเกณฑ์เป็นทหาร จึงถูกมองว่ามีสถานะต่ำกว่าไพร่ทั่วไป คือเป็นคนไม่มีเงิน คนต้องโทษทัณฑ์ หรือคนที่ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจึงต้องมาเป็นทหาร ปรากฏในพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ความว่า เพราะคนที่ส่งมาเป็นทหารนั้น เฉพาะแต่คนที่ไม่มีเงินเสียส่วนประการหนึ่ง คนที่เป็นโทษบางอย่างประการหนึ่ง หรือผู้ที่เลวทรามที่สุดในพื้นเมืองนั้น คือจะทำอะไรไม่ได้เป็นต้นก็มี สำเนาราชหัตถเลขา สามสิบเก้าทับหนึ่งสี่สาม สวนดุสิต ยี่สิบสาม เมษายน รศหนึ่งสองสอง อีกข้อความเป็นบันทึกของกรมพระยาดำรงราชานุภาพเกี่ยวกับทหารเกณฑ์กล่าวว่า คนในมณฑลอีสานซึ่งเลือกคัดส่งมารับราชการทหารอย่างทุกวันนี้ ตกอยู่ในชนชั้นเลวที่มีความผิด หรือไม่สามารถจะกระทำการอย่างอื่นได้แล้วจึงส่งมาเป็นทหาร พาให้คนทั้งหลายแลเห็นว่า ทหารเป็นบุคคลจำพวกที่เลวทรามกว่าพลเมืองสามัญ กรมพระยาดำรงราชานุภาพไปเวทที่ ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่งศูนย์แปดสาม ศาลาว่าการมหาดไทย ยี่สิบเจ็ด เมษายน รศหนึ่งสองสอง นอกจากไพร่ที่ถูกเกณฑ์เป็นทหารจะถูกมองว่ามีสถานะต่ำกว่าไพร่ทั่วไปแล้ว เป็นที่ทราบโดยทั่วกันว่า ไพร่ที่เป็นทหารต้องทำหน้าที่เหมือนผู้ใช้แรงงานอย่างไร้ทางเลือก เป็นเหมือนข้ารับใช้ของเจ้าขุนมูลนายที่ตนสังกัด ตอกย้ำสถานะทางสังคมอันต่ำต้อยของพวกเขา กรมหลวงนครชัยศรี ยังเคยแสดงความเห็นว่า ประชาชนส่วนใหญ่ไม่อยากเป็นทหาร เพราะมองว่าทหารทำหน้าที่เหมือนกุลี ด้วยเหตุนี้ประชาชนจำนวนไม่น้อย จึงพยายามหลีกเลี่ยงการเป็นทหารมาโดยตลอด ตั้งแต่ยุคโบราณแล้ว ดังตัวอย่างเหตุการณ์ต่อไปนี้ ก่อนการเปิดเรียนของโรงเรียนวัดมหันธารามในกรุงเทพ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นโรงเรียนหลวงสำหรับราษฎรโรงเรียนแรก มีข่าวลือว่าเด็กที่เข้าเรียนโรงเรียนนี้จะถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร เมื่อราษฎรที่ส่งบุตรหลานมาเรียนทราบดังนั้น ต่างพากันขอถอนบุตรหลานจากการเป็นศิษย์ไปจำนวนมาก จนพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงประกาศชี้แจงความว่า ที่พูดเล่าลืออย่างนี้เป็นการไม่จริง ห้ามอย่าให้ผู้ใดพลอยตื่นเต้น เชื่อฟังคำเล่าลือนี้เป็นอันขาด คนที่ควรจะชักเป็นทหารก็มีอยู่พวกหนึ่งต่างหาก ไม่ต้องตั้งโรงเรียนเกลี้ยกล่อมเด็กมาเป็นทหารเลย อันหนึ่ง เด็กทั้งปวงนี้ก็ล้วนเป็นบุตรหลานไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินทั้งสิ้นด้วยกัน ถ้าจะเก็บมาเป็นทหารเสียตรงๆนั้นจะไม่ได้หรือ จะต้องตั้งโรงเรียนเกลี้ยกล่อมให้ลำบากและเปลืองพระราชทรัพย์ด้วยเหตุใด เหตุการณ์ต่อมาคือ ครากบฏที่เมืองหลวงพระบางระหว่างพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบ เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีเจิมแสงชูโต เป็นผู้บัญชาการทหาร เหตุด้วยจำนวนริพลในสังกัดไม่พอทำสงคราม จึงต้องเกลี้ยกล่อมหาคนสมัครเป็นทหาร โดยให้สัญญาว่าเมื่อรับราชการทหารครบปีแล้วจะปล่อยพ้นจากการเกณฑ์เข้ารับราชการทั้งหลาย ครั้งนั้นจึงมีชาวเมืองราชบุรีและเพชรบุรีสมัครเป็นทหารจำนวนมาก พลทหารเหล่านี้กลายเป็นกำลังหลักของเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีในการยกไปปราบฮ่อที่เมืองหลวงพระบาง กระนั้นหลังจากเหตุการณ์นี้ก็ไม่มีใครสมัครเป็นทหารอีก จะเห็นว่ารูปแบบการเกณฑ์ทหารแบบโบราณของรัฐไทยนั้นค่อนข้างละหลวมและไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ ราชสำนักมีฐานกำลังน้อย อำนาจการกะเกณฑ์กระจายไปยังเจ้าขุนมูลนายที่ควบคุมไพร่ ไพร่เหล่านี้จะถูกเรียกตัวเมื่อเกิดสงคราม มาเป็นทหารทั้งที่แทบไม่เคยผ่านการฝึกฝน ว่ากันง่ายๆคือเป็นชาวนาที่ถูกเรียกมาติดอาวุธนั่นเอง ทั้งอาจมีประวัติไม่ดีอันเป็นเหตุให้ไม่สามารถจ่ายเงินผ่อนผันการเกณฑ์แรงงานได้ กลายเป็นชื่อเสียของทหารเกณฑ์ในมุมมองของราษฎรทั่วไป ก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากสนับสนุนช่องนี้ ก็ขอได้โปรดช่วยกันแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เพื่อเปิดช่องทางการมองเห็น ให้ท่านผู้ฟังคนอื่นๆได้เข้ามารู้จักช่องเรากันมากขึ้นด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ